ควรลงทุนในทรัพย์สินทางเลือกเช่นทองคำไว้เผื่อกระจายความเสี่ยงว่างบ้างไหมครับ แต่ทองมันไม่มีกระแสเงินสดออกมาเลยไม่มั่นใจว่าควรลงทุนหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การจัดสรรทรัพย์สินเพื่อการลงทุนเนี่ย ในส่วนของสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำเนี่ยก็ควรมีไว้ในพอร์ตอยู่บ้างนะครับแต่อาจจะไม่ต้องสูงมากก็ได้ อัตราส่วนที่เห็นกันเยอะก็คือสัก 5% นะสมมติเรามีรายสวัสดีครับเรามีทรัพย์สินของเรา 100% เนี่ยก็อาจจะตัดแบ่งมาลงทองคำสัก 5% นะฮะก็เป็นตัวช่วยชดเชยในบางจังหวะเพราะว่า ในแต่ละช่วงเวลาของการใช้ชีวิตของเราเนี่ยบางช่วงหุ้นก็พุ่งซะโอ้โหถูกไหม บางช่วงหุ้นก็ตกลงมาถูกไหม กลายเป็นพวกพันธบัตรอะไรต่างๆหุ้นกู้ต่างๆดอกเบี้ยดีถ้าเรามีตัวนี้ไว้บ้างก็เป็นตัวช่วยนะหรือบางช่วงทองคำก็สูงขึ้นมาก็จะเป็นการชดเชยกันไป หลายๆครั้งเรามีความเชื่อมั่นว่าเราอยากจะลงทุนในสินทรัพย์สักสินทรัพย์หนึ่ง แล้วก็ใส่มันแบบ all in เลย all in คือมีเท่าไหร่เราใส่หมดเลย เพื่อที่ว่าโค้ชคิดดูสิครับถ้าเราใส่แล้วมันตุ้มขึ้นไปเนี่ยนะแล้วมันได้ ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยได้มาเต็มที่นะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มทีนเนี่ย เราจะรวยขนาดไหน ใช่ไหมเราก็สามารถคิดแบบนี้ได้นะฮะเราก็สามารถคิดแบบนี้ได้แต่ นะมันไม่มีใครรู้ไงว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะแล้วในบางจังหวะมันก็ไม่ได้ดีตลอดสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มันก็ไม่ได้ดีตลอดเวลา ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับหรือจัดสัดส่วนให้มันมีสินทรัพย์อื่นมาผสมกันได้นะมันก็อาจจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยง นะครับไม่ให้เวลาเราลงสินทรัพย์ตัวไหนเยอะนะมันย่อมันอะไรลงมาเนี่ยมันก็ยังทำให้เรา มีตัวที่มาชดเชยทำให้ไม่ได้ขาดทุนหรือเสียหายมากจนเกินไปนะครับก็เป็นตัวช่วยได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเค